ถ้าบันทึกของฉันมีเสียง คนอ่านคงต้องอุดหู ความดีใจของน้องๆ ดูเหมือนไม่ได้เจอฉันมานานแสนนาน แถมยังเร่งให้ฉันรีบเขียนบันทึกจะได้มาเล่นด้วยกัน คืนนี้ทั้งคู่ดีใจมาก
เด็กหญิงคนนี้คือน้องเรไร ผู้สร้างเพจเรไรรายวันบน Facebook มาตั้งแต่อายุเพียง 6 ขวบ เพจเรไรรายวันมีคนติดตามมากกว่า 200,000 ราย และบันทึกที่เป็นลายมือแบบเด็กๆของเรไรนั้น ได้เผยแพร่มาแล้วมากกว่า 1,500 เรื่อง เรื่องราวในบันทึกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของเธอกับคุณยายวัย 78 ปี ที่ต่างคนต่างเติมความสุขให้กันครับ
ถ้าถามว่าต้นเหลียวกับคุณยายเจอกันตอนไหนแล้วเป็นยังไงบ้างก็น่าจะ วันที่ผ่าคลอด <laughs> พอคลอดออกมาเนี่ยเราไม่เห็นเองคุณยายเขาเล่าให้ฟังว่าต้นหลิวปิ๊งข้างหนึ่ง <laughs> หลับตาข้างหนึ่งปิ๊งยายซึ่งอาจจะตอนนั้นอาจจะแค่แบบว่า ลืมตาได้ข้างเดียว แล้วคุณยายก็เลยรู้สึกว่าต้องทำตัวเองให้แข็งแรงเพื่อหลานเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นน่าจะเป็นจุดเริ่มที่ เกิด สายใยระหว่างยายกับหลาน
หลังจากสบตาปิ๊งรักกันแล้ว คุณยายก็เป็นคนเลี้ยงดูเรไรมาตั้งแต่แบบเบาะ
ตั้งแต่เขาออกมาจากโรงพยาบาลนะคะ ยายก็เลี้ยงทุกอย่างหน้าที่ทุกอย่างทำให้ได้หมดเลยเลี้ยงทุกอย่างก็ตั้งแต่อาบน้ำป้อนนม เนี่ยแล้วก็ร้องเพลงให้ฟังยายก็ชอบว่าปักใต้บ้านเราอะไรเงี้ยนะ ก็เพลงกล่อมอย่าง ไก่เทือนเออขั้นเทือนถังบ้านตอนเลี้ยวขี้คลานนอนให้ยายปลุก
น้ำนิ้วก็เหมือนไม้กวาดเท้าเหมือนยักษ์มาก ก็สนิทเหมือนกับว่า บางทีมีเรื่องก็แบบไม่กล้าไปบอกแม่ก็บอกยายแทน
อันนี้คิดว่าเป็นกลางวัน
บางทีก็กลัวแม่ดุก็เลยแบบไปบอกยายแทนอะไรอย่างนี้ก็แบบว่ายายก็เหมือนเป็นเพื่อนแบบว่าไว้ใจได้ก็แบบว่าคุยกับยายทุกเรื่อง มันก็จะมีบางครั้งที่หนู ดื้อบ้างแต่แบบว่าแม่ก็จะแบบว่าทำโทษบ้างอย่างเงี้ยหนูแบบว่าหนูก็กลัวก็ไปบอกยายไม่กล้าบอกแม่แบบว่าไปบอกยายแทน
พี่เมฆถือไหวปะไหวไหม
เอาเยอะๆเลย
โอ้พี่เมฆทรงพลัง
ไหวเหรอ
ให้มันกินเท่าๆกันนะ
เฮ้ย
เล่นสงกรานต์ใช่ไหม เรื่องการทำโทษ คือเราเป็นแม่เนี่ย พอเราเห็นความผิด ซึ่งหน้าเนี่ย เราก็มักจะ ทันทีเลย คุณยายก็จะสะกิด ยายก็จะบอกอย่า ทำให้เราเนี่ยใจเย็นมากขึ้น มองปัญหาที่ชัดขึ้นว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรยังไง
ไม่เป็นไร
ที่บ้านเนี้ยจะใช้วิธีพูด เด็ก ก็ต้องพูดเหตุผลให้ฟัง แต่ต้องพูดเหตุผลที่เด็กเข้าใจได้ว่าทำไมทำแบบนี้ไม่ได้ อะไรทำไม่ได้
แบบนี้นะ
พี่นากดไปตรงนี้ถ้าให้จะถ่ายรูป
คุณยายกับน้องเรไรไม่ได้สนิทกันแค่ในวันวาน วันนี้โลกแห่งการสื่อสารยุคใหม่ยังเป็นตัวเชื่อมสายสัมพันธ์ระหว่างยายกับหลานให้สนิทแนบแน่นยิ่งขึ้น
นะทำอย่างนี้ เอานิ้วชี้วางไว้ข้างบนนั่นแหละแล้วก็นิ้วโป้งกดปุ่มนี้ <laughs> ยอมกดด้วย
ยัง
หัวยัง <laughs> ก็บางทีหนูก็สอนยายเล่นโทรศัพท์เพราะว่าแต่ก่อนยายเขาจะแบบว่าใช้เป็นที่เป็นปุ่มกดแบบว่าไม่ได้ใช้เป็นแบบเป็นหน้าจอดิจิตอลแบบนี้ถ้ามันรับแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้ก็ตอนแรกๆก็จะ สอนแบบว่า รับโทรศัพท์ยังไง แบบว่าจะส่งรูปต้องทำยังไงอะไรอย่างนี้คุณยายเขาจะถามเขามีอะไรเขาก็จะถามแล้วหนูก็จะช่วยเขาสอนแบบว่าบางอย่างที่เขาไม่รู้ไลน์กับ Facebook ที่คุณยายจะเล่นอยู่ค่ะคุณยายเขาจะชอบดู Facebook เขาชอบตามข่าวอะไรอย่างนี้
ต้นหลิวเป็นคนสอนว่าเล่นอย่างนี้อ่านโทรไลน์นี่โทรหาใครอะไรเงี้ยนะ ว่าแล้วให้รับยังไงกดยังไงแล้วยายถ้ายายจะเขียนโต้ต่อไปเงี้ยนะเขียนยังไงอะไรเงี้ยนะยายจิ้มไม่ค่อยถูกต้นหลิวก็แนะ เขาก็สอน ก็ยายแบบว่าส่วนมากยายจะคุยกับน้องสาว ก็เริ่มทำหัดก็ตั้งหัดตั้งแต่เริ่มต้นนะว่า ยายทักไปอะไรเงี้ยนะทักไปแล้วให้เขาตอบมาแล้วก็ส่งตรงนี้แต่ถ้าอะไรกดผิดถ้ายายลบตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยนะต้นหลิวเวลาสอนอะไรนี่เขาเป็นเด็กใจเย็นนะเขาสอนดี
ไลน์ส่วนใหญ่ก็จะ คุยแบบว่า คุณยายเขาก็จะเป็นห่วงแบบเวลาหนูอยู่บ้านนี้แล้วคุณยายเขาอยู่บ้านหนูเขาก็ถามว่า ทำอะไรอยู่กินข้าวหรือยังอะไรอย่างนี้หนูก็แบบว่าบางทีก็โทรไลน์กันอะไรอย่างนี้ว่าถ้าต้นหลิวหิวเมื่อไหร่ต้นหลิวก็ลงมานะยายจะได้ทำกับข้าวให้กินอะไรอย่างนี้ นี่คือปลาอะไรนะยาย
เหมือนกับดอลลี่แต่ไม่ใช่
ปลาดอลลี่
หันเป็นสองเส้น
ปีนี้น้องเรไรอายุ
หันกอง
12 ปีแล้ว แม้จะไม่ได้นอนกับคุณยายเหมือนเมื่อก่อน แต่ทุกศุกร์เสาร์น้องเรไรก็จะขอคุณแม่มานอนกับคุณยาย
ยัง ทำไมกลมกล่อมไหมยัง
เรียกว่าเกือบทุกวันหยุด ยายกับหลานก็ยังคงได้ทำอะไรสนุกๆร่วมกันแบบนี้ครับ
บ้านของเราเนี่ยเป็นบ้านที่บอกว่ามีครบรุ่นมีครบเจน การที่มีครบอย่างเงี้ยมันทำให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้คนสูงอายุพูดภาษาอะไร ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ มันมีการที่อยู่ด้วยกันแล้วใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยมันจะทำให้ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันสังคมเล็กๆในบ้านมันจะช่วยขัดเกลาว่าอะไรควรอะไรไม่ควร
มันก็สนุกดีแบบว่ามันก็แบบว่ามีคนหลายแบบอยู่ในบ้านอะไรคุณยายคุณตาอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่าเป็นห่วงเราแบบว่าเขาก็จะสอนในสิ่งที่เขาเคยเจอมา
ความที่เราเป็นแม่เนี่ยและเราเป็นคนที่ค่อนข้างจะรุ่นใหม่กว่าพ่อแม่เราเนี่ยเราจะกล้าเราก็จะปล่อยให้ทำยอมให้ทำทุกอย่างแต่คุณยายเนี่ยจะมีเรื่องของความระมัดระวัง
นี่พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวยายว่าเป็นว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวว่ายังไง รักยายว่าคะ รักที่ไหน
ความห่วงใย มากมันทำให้เราซึมซับตรงนั้นเข้ามาในตัวเราว่าเอ้ยเวลาเราเลี้ยงลูกเนี่ยไม่ใช่ว่ากล้าแล้วปล่อยอย่างเดียวมันต้องมีการ balance ในหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยความห่วงใยแล้วก็ความกล้าที่แม่มีเนี่ยมันหล่อหลอมซึ่งเรามองว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ดี
ก็ต้องบอกว่าเป็นโชคดีของน้องเรไรที่มีทั้งแม่และยายอยู่ร่วมกันมาตั้งแต่เรไรเกิด ส่วนคุณยายแม้ว่าอายุจะใกล้ 80 แล้ว แต่ก็ยังคอยอาสาทำทุกอย่างให้หลานๆ เพราะคุณยายบอกว่านั่นคือความสุขของคุณยายครับ
มีความสุขบางทีเดี๋ยวนี้จันเดี๋ยวว่าพอกลับจากโรงเรียนแล้วเขาจะมาอาบน้ำให้ตัวหรือว่าบอกว่าจันเดี๋ยวแม่ทำให้เองคือได้ทำให้หลานเนี่ยคุณยายรู้สึกว่าไม่รู้เป็นโรคแปลกอย่างคือความสุขอ่ะเห็นหลานกินข้าวได้ทำอะไรชอบอะไรเงี้ยนะ ยายว่าเป็นความสุขของยายอ่ะ
สองคนสองวัย โลกของยายกับโลกของฉันรวมเป็นหนึ่งเดียว สำหรับฉัน ยายเหมือนเพื่อนสนิทที่ไม่เคยโกรธกันแม้สักครั้ง ความเหมือนของเราทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่น ส่วนความต่างทำให้ได้เรียนรู้ ฉันถามอยู่บ่อยๆ ยายรักหนูไหม แต่ไม่เคยถามรักตรงไหน
และนี่คือเรื่องราวความสุขของ Two Gens 2 คน 2 วัย ที่ถูกบันทึกไว้บนเพจเรไรรายวันครับ